ท่านสารวัตรถามดีแล้ว แต่ระวังนะคุณเป็นลูกน้องผู้กำกับนะผู้กำกับเนี่ยจะคุมสารวัตรถูกไหม ที่จะเที่ยวเอาท่านเชิญ ฝากนะครับเรื่องแรก ช่วยกำนันในการหาบุคลากรที่เคยเสพหรือเคยอะไรแล้วแต่เมาเหล้ามากๆติดเหล้าต้องการ มาเข้า อบรมให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ ฝากนะ ขอรายชื่อวันที่เท่าไหร่11เดี๋ยวที่มีหนังสือไปวันที่1ท่านกำนันก็กลับไปประชุมนะผู้ใหญ่บ้านนะครับเอาที่เคย หรือกำลังเสพ นะครับผมว่าไม่ยาก5 คนนั่นเอง อันที่สองวันที่18จะมีการบริจาคโลหิต ท่านเป็นคนสื่อท่านเป็นคนทำบุญ นะครับจากหมู่บ้านท่านอย่างน้อย หมู่ละ2 คนเนี่ย300 กว่าหมู่ได้600แล้ว นะครับเพื่อเอาเลือดเนี่ยไปให้คนที่เขา ลำบากตอบแทนพระคุณนะครับสภา กาชาดของเราที่ นะที่ดูแลพวกเราเกี่ยวกับเรื่องป่วยไข้เจ็บนะครับแล้วก็เป็นทำให้อำเภอเมืองได้มีส่วนร่วมในการบริจาคโลหิตที่ผ่านมาได้รับความร่วมมืออย่างดี งวดที่แล้ว ติดขัดตรงที่มีอสมเข้าประชุมใช่ไหม จึงทำให้อสมหลายๆท่านเคยบริจาคไม่ได้มาบริจาค แต่คราวนี้ฝากไปถึงอสมด้วยฝากถึงผู้ใหญ่ด้วยช่วยกัน นะครับวันที่18เราจะใช้หอประชุมที่นู่นใช่ไหม หรือที่นี่เสร็จแน่ นะครับกำลังเร่งเข้าเร่งอยู่ ถ้าหน่วยงานไหนไม่มีท่านกำนันในฐานะประธานชมรมไม่มีเห็นด้วยไหมที่จะพาไปเที่ยว นะครับเอาเด็กไปเผื่อผมด้วยนะท่านกำนันอำนาจประธานชมรมที่เคารพพบได้ครับไม่มีอะไรขอปิดการประชุมครับขอบคุณครับสวัสดีทุกคนครับ